รัชกาลที่ห้าทรงใช้พระราชลัญจกร พระเกี้ยว จุลมงกุฎ ครั้งแรกเมื่อใด ภาพ ประกอบเนื้อหา พระราชลัญจกรประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าเรียกว่าพระราชลัญจกรพระเกี้ยวจุลมงกุฎพระเกี้ยวยอดหรือที่เรียกสั้นๆว่า พระเกี้ยว เป็นศิราภรณ์ชนิดหนึ่งอย่างมงกุฎ พระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่ห้าเป็นตรางาลักษณะกลมรีขนาดกว้าง ห้าจุดห้า เซนติเมตร ยาว หกจุดแปด เซนติเมตร รูปพระเกี้ยวมีรัศมีประดิษฐานบนพานรองสองชั้นปากพานชั้นล่างมีรูปดอกกุหลาบเคียงด้วยฉัตรตั้งสองข้างที่ริมขอบทั้งสองข้างมีพานรองสองชั้นวางพระแว่นสุริยการหรือเพชรข้างหนึ่ง วางสมุดตำราข้างหนึ่ง โดยเหตุที่รัชกาลที่สี่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระเกี้ยวขึ้นองค์หนึ่งเพื่อให้รัชกาลที่ห้าขณะดำรงพระอิสริยยศสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ใช้ทรงในพระราชพิธีโสกันเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปด จึงได้เรียกกันว่าจุลมงกุฎมาแต่ครั้งนั้น ด้วยเหตุนี้เองรัชกาลที่ห้าจึงทรงถือเอาพระเกี้ยวหรือจุลมงกุฎนี้มาเป็นสัญลักษณ์หรือพระราชลัญจกรประจำพระองค์ต่อมา ภาพ พระราชพิธีโสกันสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ พระราชลัญจกรนี้ใช้ประทับกำกับพระปรมาภิไธยในเอกสาร สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่ารัชกาลที่ห้าทรงประทับพระราชลัญจกรพระเกี้ยวครั้งแรกเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบ กล่าวคือ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบ จักรพรรดินโปเลียนที่สามแห่งฝรั่งเศสส่งมองซิเอแบลกัวเป็นราชทูตพิเศษเข้ามาแลกเปลี่ยนหนังสือสัญญากับสยามต่อมาวันหนึ่งรัชกาลที่ห้าเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรเรือรบฝรั่งเศสตามคำกราบบังคมทูลเชิญของราชทูต ภาพ พระเกี้ยวตราสัญลักษณ์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นราชทูตฝรั่งเศสจัดการรับเสด็จอย่างเต็มยศใหญ่ ชักธงบริวารและให้ทหารขึ้นยืนประจำเสาเรือรบ แล้วยิงปืนสลุตตามพระเกียรติยศรัชทายาททุกประการอาศัยเหตุที่ราชทูตฝรั่งเศสแสดงความเคารพโดยพิเศษนี้ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ จึงโปรดให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หมายถึงรัชกาลที่ห้า ลงพระนามและประทับพระลัญจกรในหนังสือสำคัญสำหรับการแลกเปลี่ยนสัญญา กับกรมหลวงวงศาธิราชสนิทสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนบำราบปราบปรปักษ์เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์และเจ้าพระยาภูธราภัย ดังนั้นรัชกาลที่ห้าขณะดำรงพระอิสริยยศสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์จึงน่าจะทรงใช้ตรา พระเกี้ยว ประจำพระองค์ทรง ลงพระนามและประทับพระลัญจกร ในหนังสือสำคัญดังกล่าวเช่นเดียวกับเจ้านายและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของสยาม ดังที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงอธิบายไว้ข้างต้น อย่างไรก็ตามสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงอธิบายว่า ดูเหมือนตราพระลัญจกร รูปพระจุลมงกุฎ เกี้ยวยอด จะคิดขึ้นในคราวนี้แต่ข้อนี้ข้าพเจ้าไม่แน่ใจ